ครับขอเศร้าแล้วครับขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองครับเบิ่งแย่งอ่าให้พ่อให้แม่พี่น้องสกุสคนอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจ ร่ำรวยเงินทองครับ เอ้ยว่าสิให้เจ้าเป็นนิลาวดีอยู่มื้อนี้ มือไม่ยังค่อยเป็นนิลาวดี อาลำล่าครับ สุดท้ายไทยสุดให้โชคดีถือเลขเด้อครับ เออล่ากับอยู่น้ำกันครับเป็นหมู่กัน โอ้ยสมควรแล้ว แม่นสังลา มีงานหนา จังพบกันขอลาเด้อ โอ้ยนอ โอ้ยลันเดิม บุญกำมวลมากหล่นคนกำลังมาหลายหลานรถมาเสียดายบ่อยากหนีไก่ทาน บัดทมีงานหนาจังไปหาลูกหลานไม่หนทางไก่ทรงเยินจิล่าฐานทางเมื่อเด้อครับพี่น้อง เอาละมาบัดนี้มองไปบูรพาเบื้องเสงสางตะวันออกไก่มันบอกเด็กกี่เด้อว่าแก่งแล้วแสงทองพ้นดอกโพมา ฝูงหมูคนกะตั้งหนาลูกจากบอนมาทำกิจเข้าในครัวดังไฟ บางพองไปตักน้ำอากาศย่ำตอนเศร้าหมอกขัวนัวมันอาวสัน ซุ่มผู้เฒ่าพากันดังไฟผิงอยู่ห่มไม้ทางใต้กะบ่เอาอีกจักน้อยนกเข้ากะกู้หูกล้าค้อนหนีไปนอนน้ำเฟยห่างตาเจ้าคนพุนการทำบุญของท่านอวสานไปมือไม่มือไม่นาให้มาเพิ่มต่อเติมขอให้ท่านทำเพิ่มอย่าได้ปล่อยไล่ปะเดือเมียเดือถึงวันศีลวันพระให้มันภาวนาไว้ หลานจะได้ลาแล้วลาเมื่อเดือสากรลาเดือเมียลูกอ่อนผู้หอบลูกหอบเต่า มาคอยเฝ้าเป็นหมู่กันลาลาเด้อแฟนทุกทุกท่านน้องพี่เอาอาทั้งคุณยายคุณตาพ่อแม่มาซ้อสองสาวสมปองสาวน้อย สาวบัวลอยอายลา เออก่อน ละยามลมพัดวอนวอนขึ้นหอดอายเนลายามเขาจะบอนนอนพี่สักดานี่นะ ใจก็คืออ่อนตอน ใจ ก็คือร้อนตอนย่ำสิจากไกลหนีเห็นสาวสีควงแฟนเมื่อพี่ซองแหนมน้ำกล ละบ่รู้ตนบ่ดี แต่ผู้ยืนล่ำลองพอตะวันสีทองแฟนกลับบ้านเกี่ยงมินเลียน ผู้ฟังเอ่ยพากันกลับฐานทินหมอลำลาขั้นสังหารสิแถมสอนดอกสงพรลาสาธุเด้อพี่น้องผู้ฟ้อนใส่หมอลำมีความสุขเด้ออย่าเดือดร้อนให้เจ้าอยู่กินดีอย่าสุมีบัดไอสิ่งใดอย่ามาตอง คว้างความสุขเสมอล้วนพอสมควรหมอลำโคองขันลงแว คำสุดท้ายเอิ้นสั่งพ่อเอิ้นสั่งเมีย นิรันดรผู้เฒ่า ละบ่าวหมอลำศักดาผู้น้อย สิอ้อยเว้า แม่นสังลาศิลาเจ้าโอ ก่อนละเด้อขอลาเด้อ โอ้ยเตยมวนมวนบ่แค้นเอ่ยอ้าว โอ้นี่เป็นคำนางคำนางเอ่ยสาวลาเอ่ยนางน้องอยู่พี่ลำทางสันหันทางยาวมาเจ้าทางลองเปิดแต่ลำเด้อเราแม่นลองแล้วการเตยพันพันมาสมควรแล้วนะสมควรแล้วนะผมขอลาญาติพี่น้องให้สุขสมอารมณ์ปองญาติพี่น้องทุกคนขอให้สุขีความทุกข์อย่ามีก็อยู่ในกมล ความเจ็บให้ความไข้ความจน ความเจ็บให้ความไข้ความจนขอที่หายทุกคนละพี่น้องบ้านเฮา พอถึงเวลาจากลาพอถึงเวลาจากลาหมอลำศักดาขอลาก่อนเด้อเอาไว้งานหน้าค่อยเจอเอาไว้งานหน้าค่อยเจอลาก่อนละเด้อพี่แฟนทุกคนถ้าใครสนเชิญไปจับจอง พันจะมีงานหน้าไปจ้างผมมาสักดาที่ซอยงานใหญ่หรือว่างานน้อยเอโตคอยกะละเมนบ่ตีผมสักดาผู้นี้บ่เคยเกี่ยงเรื่องเงินตราขอแต่มีศรัทธาให้ไปหาเด้อกะพอแล้วแนวใจเป็นหมอลำน้อยไผเด้นอสิอยากลำไปหาลำรับจ้างทางนี้กะบ่รวยคนบ่รวยอีกซ้ำไก่กำกระดำกาย้อนว่าเป็นลูกเจ้านา ลังกาจึงดำปีไผเด้นอสีสนอายจับจองไปซ่อนบอนจับจองไปซ่อนบอนเป็นเขยใหญ่ก็ได้เป็นเขยน้อยก็ได้ไปใบแน่กันแม่สนเอ้ยนั่นละนาคนไข้นี่นามละนาคนไข้นี่นาสิขอลาก่อนเด้อสิขอลาเมื่อก่อนเด้อทานขอลา เด้อ สา